สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดาวเด็ดพารวย ผมอาจารย์ออส ตักศิลาครับสำหรับวันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 14 มกราคม 2566 ก็ตรงกับวันแรม 8 ค่ำเดือนยี่ปีเถาะครับ ดวงวันนี้นะครับสามารถทำการออกรถเปิดกิจการร้านค้าขึ้นบ้านใหม่ได้ครับฤกษ์มงคลสะดวกของวันนี้นะครับได้แก่เวลา 7 นาฬิกา 9 นาฬิกา 11 นาฬิกา 13 นาฬิกานะครับสีที่ไม่ควรใช้นะครับ สีชมพู สีแดงสีม่วงสีดำนะครับ สีที่ควรใช้ได้แก่สีขาว สีครีมสีเหลืองอ่อนสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับ ผมก็จะมาโปรโมทสถาบันตักศิลาโหรานะครับก็ได้เปิดการเรียนการสอนนะครับหลากหลายวิชานะครับอาทิเช่นวิชา โหราศาสตร์ไทยเบื้องต้น เทคนิคพยากรณ์7ตัว9ฐาน วิชาพระลักษณ์หน้าทองโหรไทยหนูวิชาไพ่ออราเคิลวิชา อักขระเลขยันต์พิธีกรรมนะครับ วิชาทักษะมหายุค และผมนะครับก็จะเปิดการเรียนการสอนวิชาทักษะมหายุคในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2566 นี้นะครับก็เป็นการเปิดคอร์สสอนฟรี สอนเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับท่านผู้ชมที่สนใจเรียนเป็นศาสตร์โหราศาสตร์ไทยแบบจันทรคตินะครับมีการปรับเสริมดวงชะตาแบบบารมี10 ทัศของพระพุทธเจ้านะครับมาปรับเสริมดวงชะตาท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจการเรียนการสอนนะครับก็สามารถนะครับ โทรมาที่เบอร์ 092 313 2723 นะครับติดต่อท่านอาจารย์ยาขัตติยวัฒน์เจ้าของสถาบันตักศิลาได้ครับ ก็มาชมดาวเด่นของวันเสาร์นี้กันเลยดีกว่านะครับดาวดวงแรกที่ผมดูไว้นะครับ ช่วงเย็นๆนะฮะฮานอยนะครับฮานอย กับมาเลเซีย ดวงแรกเป็นดาวอังคาร3ครับ ดวงที่2เป็นดาวอาทิตย์1ดวงที่3นะครับให้เป็นดาวเสาร์7ครับ มาชม3ดวงที่เหลือนะครับ ดาวพฤหัส5ดาวพุธ4ดาวจันทร์2ก็ครบแล้วทั้ง6ดวงนะครับ ท่านก็สามารถนำตัวเลขของผมนะครับไปใช้ได้เลยนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟัง ส่วน2ตัวที่ผม จะฟันให้นะครับเช่นเคยนะครับ ให้เป็นดาวอังคาร3 1ดวงนะครับและเป็นดาวอาทิตย์1 2ดวงนี้นะครับ วิ่งลูดนะครับ ส่วนท่านผู้ชมนะครับที่สนใจนะครับจะเข้ากลุ่ม ผมนะครับก็ แอดไลน์มาที่ช่องทางใต้คลิปข้างล่างนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการนะครับทางช่องตักศิลาโหราพารวย ก็ไปเจอกันใหม่ คลิป วันเสาร์หน้านะครับขอให้กับท่านผู้ชมทุกท่าน โชคดีเฮงๆปังๆอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ ให้เป็นกำลังใจกับผมด้วย เจอกันใหม่เสาร์หน้าครับสวัสดีครับผม